สวัสดีจ้ะพี่น้อง สาวสุรินทร์คนเดิมมาแล้ว มาในแนวกุ้งจ้ะจ้ะวันนี้ตำกุ้งสดยั่วๆจ้า พี่น้องจ้าจ้ะตำกุ้งสดเผ็ดๆใส่บักขอกอ่าเขาเอิ้นอีหยังนี่มะเขือเทศบ่มะเขือเทศอิหยังก็บ่รู้เด้ออาจจะบ้านนอกคอกนาแหน่เข้ากรุงใหม่อืมแต่ใจเกินร้อยเต็มจ้ะร้อยห้าสิบพู้นล่ะ <laughs> มาในแนวตำกุ้งสดนะจ๊ะมื้อนี้สาวสุรินทร์มาในแนวตำกุ้งสดผักก็มีผักชีผักกาดหอมผักกาดขาวจ้าต้นหอมผักชีใบใบโหระพาบ้านเราบ่อืมเอาก่อนสิกินกะขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามอย่าลืมสาวสุรินทร์เด้อจ้าสาวสุรินทร์คนนี้เฮ็ดทั้งโรงงานเป็นทั้งสาว YouTube เฮ็ดกันไว้เนาะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องจ๋าขอกำลังแรงใจแหน่เอ้าอย่าเว้าหลายเว้าแล้วก็กินลุยจวดจาดโลดพี่น้องจ๋ามานี่น้ำปลาแดกตำใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกยั่วๆจ้าเป็นตาแซ่บแท้อ๋ออือหืออืมอืมอืมแซ่บอืมตำใส่บักขอนเด้แซ่บโอ้แซ่บแฮงพี่น้องจ๋าเผ็ดอือหือ อืม นัว นัวคักพี่น้อง อืม เนื้อหวาน สด อืม อื้อหือ อืม แซ่บ อืม หวาน โอ้น้ำปลาแดกพี่น้องจ๋า อืม มีหางเม็ดบักค้อ <laughs> โอ้เผ็ดแซ่บนัว สุดยอด แซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บนัวแซ่บอีหลีอืม เนื้อมันหวาน คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าสาวสุรินทร์คนเดิม ฝากไว้ในใจเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมกันเด้อคลิปใดที่ผิดพลาดหรือว่าเฮ็ดซกมกก็ขอโทษเด้อพี่น้องจ๋าเป็นสไตล์ของลักลับคนกินคำใหญ่เนาะ จ้าฝากไว้ในเด้อ ฮักน้อยๆฮักดนๆอย่าลืมกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า